สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง natnaree Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ก็ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ ก็กลับมาแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ยุ่งๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็ไม่รู้จะนำคลิปอะไรมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ก็เลยห่างหายไปซะนานแสนนานเลยนะคะ แต่วันนี้กลับมาแล้วนะจ๊ะ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube ของเรานะคะสำหรับใครที่มีช่อง YouTube แล้วอยากจะเปลี่ยนชื่อนะคะ เคยตั้งชื่ออะไรไว้แล้วเกิดอยากจะเปลี่ยนชื่อนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะทำตามคลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ ก็ ที่เรามาทำคลิปนี้นะคะ คือเราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนชื่ออยู่แล้วนะคะ คิดอยากจะเปลี่ยนอยู่แล้วแต่ก็ไม่มีโอกาสได้เปลี่ยนสักทีนะคะ วันนี้มีโอกาสแล้วก็ถือมาทำสื่อการเรียนรู้ด้วยเลยนะคะ ก็ส่วนเหตุผลนะคะที่ว่าทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนชื่อแล้วทำไมเราถึงต้องใช้เป็นชื่อนี้นะคะ อันนี้เรามีเหตุผลที่จะมาชี้แจงให้ฟังอยู่แล้วนะคะ แต่รอฟังกันท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชี้แจงให้ฟังท้ายคลิปนะคะ พร้อมกับเงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขของ YouTube นะคะ ว่าเพราะว่าการเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube เนี่ย มันจะมีเงื่อนไขนะคะว่ากี่วันเปลี่ยนได้กี่ครั้งนะคะ กี่วันถึงจะมาเปลี่ยนได้อีกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เหมือน Facebook เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาพูดจะมาชี้แจงเหตุผลว่าทำไมถึงเปลี่ยนชื่อพร้อมกับจะมาชี้แจงเงื่อนไขของ YouTube ให้ฟังกันท้ายคลิปนะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชื่อช่องกันก่อนนะจ๊ะอ่าถ้ามีเสียงรบกวนยังไงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านเราฝนตกแล้วนะจ๊ะ ก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เพื่อนๆก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ล่าสุดเราก็ไม่สบายเล็กน้อยแล้วนะคะ ก็มีอาการคันคอแล้วก็ไอเนื่องจากว่าช่วงนี้ตากฝนบ่อยนะคะ ที่โรงเรียนนะคะ ตากฝนตากแดดบ่อย อากาศมันก็เปลี่ยนไปไปมาๆทำให้ร่างกายเราก็ปรับตัวไม่ทันทำให้ก็เกิดอาการไม่สบายเล็กน้อยแล้วยังไงเพื่อนๆก็ ต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีเด้อนะคะ โอเค ถึงเราจะไม่อยาก ถึงเราจะไม่สบายแค่ไหนนะคะ แต่ยังไงเราก็อยากที่จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอยู่ดีเด้อนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube กันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน YouTube เลยนะคะ เอ่อ ต้องบอกก่อนว่า ตอนนี้นะคะ YouTube ที่เราใช้อยู่เป็น YouTube Premium นะคะ ก็เผื่อเพื่อนๆนะคะ แบบกังวลแล้วก็สอบถามกันเข้ามาว่า ระหว่าง YouTube Premium กับ YouTube ธรรมดา มันทำเหมือนกันไหมนะคะ ก็คำตอบอยู่นี่เลยนะคะ ก็คือทำเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Premium หรือ YouTube ธรรมดาก็ทำเหมือนกัน ทำวิธีเดียวกันเลยนะคะ เพราะอันนี้เราใช้เป็น YouTube Premium เนาะนะคะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปที่แอปพลิเคชัน YouTube กันเลยนะจ๊ะ
หน้าแรกปุ่มโปรแกรมเรื่องการทำงานระบบวันที่และสภาพอากาศวัน Google Gmail App YouTube มีการ
รอสักครู่นะคะ
แอปเลิกเชื่อมต่อแล้วการแตะการแจ้งเตือนปุ่มการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
โอเค พอเข้ามาที่แอปพลิเคชัน YouTube แล้วนะคะ ก็ให้ไปที่บัญชีนะคะ
ค้นหาปุ่มบัญชี
จากนั้นก็เข้าไปเลยนะคะ
ปิดปุ่มการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
พอเข้ามาที่บัญชีแล้วให้ไปที่ช่องของคุณนะคะ ช่องของคุณเนี่ยจะมีสองอัน อันแรกจะไว้สลับบัญชีนะคะ ส่วนอันที่สองก็จะเป็นการเข้าช่องของเรา เราก็ให้ไปเข้าอันที่สองนะคะ เพราะเราจะเข้าไปที่ช่องของตัวเองนะคะ
ช่องของจัดการช่องของคุณเปิดช่องของคุณการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อันนี้เลยนะคะ เข้าไปค่ะ
YouTube กลับปุ่ม
จากนั้นมันก็จะเข้ามาที่ช่องของเรานะคะ ทีนี้ให้เราไปที่คำว่าแก้ไขช่องนะคะ ปัดขวาไปหาเลยนะคะ มันก็จะอยู่ไกลอยู่สักหน่อยนะคะ
ทีวี
อันนี้ก็คือชื่อช่องปัจจุบันณตอนนี้ของเรานะคะ เลิฟทีวีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแก้ไขแล้วก็จะไม่ได้ใช้ชื่อนี้แล้วเด้อนะ
แคปเลือกคลิกช่องเกี่ยวกับทีวีปุ่มปุ่มจัดการวิอาณาปุ่มแก้ไขช่องปุ่มการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อ่า นี่ค่ะ แก้ไขช่องค่ะ เจอแล้วก็ double tap สองครั้งเข้าไปเลยค่ะ
การตั้งค่าช่องกลับปุ่ม
แล้วมันก็จะเข้ามาที่การตั้งค่าช่องของเรานะคะ พอเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ ไม่ได้มีแค่ชื่ออย่างเดียวที่ให้เราแก้ไข มีอย่างอื่นเยอะแยะมากมายเลยที่ให้เราสามารถแก้ไขได้ ไม่ว่าจะเป็นรูปโปรไฟล์หรือแบนเนอร์ของช่องนะคะ โอเค เราก็ปัดขวาไปเลยว่าเราจะเลือกแก้ไขอันไหนนะคะ แต่วันนี้ที่เราจะมาทำกันก็คือแก้ไขชื่อนะคะ ส่วนเพื่อนๆอยากจะแก้ไขอย่างอื่นเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ก็สามารถเลือกที่จะทำได้เลยนะคะ โอเค ปัดขวาไปเลยค่ะ
แคปคนตัวเลือก รูปโปรไฟล์อัปเดตแบนเนอร์ของช่องการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
นี่ค่ะอัปเดตรูปโปรไฟล์ อัปเดตแบนเนอร์ของช่องนะคะ ถ้าใครที่เคยใส่รูปโปรไฟล์กับแบนเนอร์ของช่องเอาไว้แล้ว มันจะบอกว่าแก้ไขรูปโปรไฟล์ แก้ไขแบนเนอร์ของช่อง แต่ถ้าใครยังยังไม่เคยใส่นะคะ มันก็จะขึ้นแบบของเราก็คืออัปเดตรูปโปรไฟล์ อัปเดตแบนเนอร์ของช่อง ซึ่งตั้งแต่เราสร้างช่องนี้มาเราก็ยังไม่เคยเอามาใส่เลย เดี๋ยวหารูปดีๆสวยๆมาใส่ก่อนแล้วเดี๋ยวจะเอามาใส่ให้ได้ดูกันนะคะ โอเค ปัดขวาไปอีกค่ะ
แก้ไขชื่อปุ่มการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
นี่ค่ะ แก้ไขชื่อนะคะ ก็คือชื่อเนี่ยเราเคยใส่ไว้อยู่แล้ว มันก็เลยขึ้นว่าแก้ไขนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา double tap เข้าไปตรงนี้เลยนะคะ
ทีวีทีวีช่องแก้ไขชื่อ
อันนี้ก็คือชื่อเก่าของเรานะคะ ทีนี้พอเรา double tap เข้ามาแล้วเราก็ double tap ให้ตัวแป้นพิมพ์มันโชว์ขึ้นมานะคะ
โชว์วิ่งอาร์เม ดับเบิลยู อี ไอ วาย ที โอ
โอเค ทีนี้นะคะ พอแป้นพิมพ์โชว์ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการลบชื่อเก่าออกนะคะ แล้วก็ทำการใส่ชื่อช่องชื่อใหม่ของเราลงไปนะคะ
จุลภาพหน้าต่างโค้ดนำข้อความแล้วมีคำแนะนำคำแนะนำสำหรับการป้องกันอัตโนมัติหนึ่งรายการ
โอเคค่ะ มันก็ทำการลบชื่อเก่าของเราออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาใส่ชื่อช่องชื่อใหม่ของเราลงไปเลยนะคะ ชื่อช่องชื่อใหม่นะคะ ของช่องเราก็คือ natnaree Channel นะคะ โอเค ใส่ลงไปเลยเป็นภาษาอังกฤษล้วนเลยนะคะ
G H B B N N N A จุลภาพหน้าต่างโค้ด T ทางคู่ T B B J B N N A A R R E E E
โอเค natnaree เสร็จแล้วทีนี้ space bar หรือว่าเว้นวรรคนะคะ แล้วก็จะไปใส่ Channel กันนะคะ
Space นาที
ทีนี้นะคะ เราก็จะมาใส่คำว่า Channel ลงไปนะคะสำหรับใครที่อยากจะทำเหมือนกันกับเราใส่คำว่า Channel ภายหลังนะคะ หลังชื่อนะคะ อยากจะทำเหมือนกันกับเราก็สามารถทำได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าคำว่า Channel สะกดยังไงก็สะกดตามกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะสะกดให้แล้วก็มาเขียนตามกันเลยเนาะอ่า ตัวแรกนะคะ ตัว C นะคะ C Charlie นะคะ จะ C เล็ก C ใหญ่ก็ได้นะคะ แต่ว่าตามหลักตามหลักที่คนทั่วไปเขาเขียนกันก็จะเป็น C ใหญ่เนาะเดี๋ยวเราจะใส่ C ใหญ่แล้วกันนะคะ
A
เดี๋ยว
G G N
สักครู่นะคะ
ตัวใหญ่ X ตัวใหญ่ C ชาลีตัวใหญ่ C ชิซี
อ่ะ นี่นะคะ C Charlie ใส่ลงไปนะคะ C ใหญ่ แล้วก็ H ฮ่องกงหรือ H Hotel นั่นเองนะคะ อันนี้เล็กนะคะ H เล็กนะคะ ใส่ลงไปเลย
G
ที่เหลือก็คือเล็กเล็กทั้งหมดเลยนะคะ
House
ใส่ไปเลยค่ะ
เอาเรื่องที่
อุ๊บสักครู่นะคะ
G
สักครู่สักครู่
เอาเรื่องที่ Open Features Menu การแบบ delete ลบตัวใหญ่ C L
สักครู่นะคะขออนุญาตใส่ใหม่
G G N ตัวใหญ่ C ตัวใหญ่ C G C
โอเค C แล้วก็ H ฮ่องกงนะคะ ใส่ลงไปเลย H ตัวเล็กนะคะ
G H H
อ่า ใส่ H ลงไปแล้วนะคะ ต่อไปก็ A Alpha นะคะ ก็เล็กเหมือนกันเล็กทั้งหมดเลยนะคะ
A A
B C ใหญ่อย่างเดียวนะคะ อ่า A Alpha เสร็จแล้วต่อไปก็ N November นะคะ
B B N N
แล้วก็ N อีกรอบหนึ่งนะคะ
N
N November อีกรอบหนึ่งโอเค Double N นะคะ โอเค ต่อไปก็เป็น E Echo นะคะ
W E E
ต่อไปก็เป็น L Lima นะคะ
G H J K L L
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคำว่า Channel ก็มีแค่นี้นะคะ ตัวสะกดง่ายๆเลยนะคะ ทวนมาอีกครั้งนะคะ C Charlie นะคะ C ใหญ่นะคะ แล้วก็ H ฮ่องกงหรือ H Hotel นะคะ เล็กนะคะ เล็กทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปก็ A Alpha นะคะ ต่อไปก็ N November สองครั้งหรือ Double N นะคะ ต่อไปก็ E Echo แล้วก็สุดท้ายนะคะ L Lima จ้า โอเค ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปขั้นตอนต่อไป ให้เราทำการตรวจสอบชื่อให้เรียบร้อยนะคะ ว่าใส่ถูกต้องหรือยังนะคะ สักครู่นะคะ ขออนุญาตตรวจสอบแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ขยายแล้วแม่สื่อสองนั่งดูข่าวกำลังแก้การเปลี่ยนแปลงชื่อจะมีปรากฏผู้กำลังแก้ไข natnaree Channel ช่องแก้ไขชื่อ
นี่นะคะ
ก้อนอักขระแล้วสิบหกจากห้าสิบตัว
ถูกแล้วนะคะ เราก็ใส่ถูกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ไปขั้นตอนต่อไปได้เลยนะคะ ก็ให้กดคำว่าบันทึกนะคะ
ปรากฏผู้ใช้คนบนการเปลี่ยนแปลงชื่อจะมียกตกลงปุ่มการแตะสองครั้ง
อ่า ตกลงค่ะ ตกลง ขออภัยค่ะ ตกลงไปเลยปุ๊บ
ลบแล้ว YouTube แก้ไขชื่อปุ่มการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ มันก็ทำการ พอเรากดตกลงไปนะคะ เขาก็ทำการแก้ไขชื่อให้เราแล้ว ถ้าเราไม่มั่นใจว่าแก้ไขจริงหรือเปล่า เราก็สามารถมาดูตรงช่องของเราได้ย้อนกลับออกมาเลยค่ะ
ย้อนกลับปุ่ม
ปุ๊บ
ทีวีเลือกแล้วหน้าแรกปุ่ม
อ่ะ
การดูห้าสองครั้งเล่นวิดีโอปุ่ม
สักครู่นะคะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
โอเค เรา มันอาจจะยังไม่ ถ้า ถ้าสมมติว่าย้อนมาแล้วมันยังไม่เปลี่ยนก็สามารถที่จะ refresh หน้าจอนะคะ refresh หน้าจอ แล้วมันก็จะเห็นเป็นชื่อช่องชื่อใหม่ของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวเรา refresh หน้าจอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ โอเค refresh หน้าจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
เลือกแล้วหน้าแรกปุ่มตัวเลือกเพิ่มเติม
ว่ามันแก้ไขให้เราไหม
ค้นหาแอปนาทีรี natnaree Channel
นี่ค่ะ มันก็ทำการแก้ไขชื่อช่องให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราย้อนกลับออกมาอาจจะยังเห็นชื่อเก่าอยู่นะคะ เพราะว่ามันยังค้าง เราต้องทำการ refresh หน้าจอนะคะ นี่ก็จะเป็นชื่อใหม่ โอเค ก็ย้อนกลับออกมาได้เลยนะคะ การเปลี่ยน
ย้อนกลับโปรแกรมเริ่มการทำงานระบบ ภาพรวม
อ่าสักครู่นะคะ
แอปพลิเคชันปิดปุ่มไอที่พีสาม ไอที่พีสามเรคอร์เดอร์หยุดชั่วคราว
การเปลี่ยนชื่อช่องนะคะ ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ง่ายๆประมาณนี้เลยนะคะทำไม่ยากเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาบอกเงื่อนไขกันนะคะ เงื่อนไขการเปลี่ยนนะคะ เงื่อนไขนะคะก็คือ สามารถเปลี่ยนได้สามครั้งนะคะ พอเปลี่ยนครบสามครั้งแล้วนะคะ ก็รออีกเก้าสิบวันนะคะ เก้าสิบวันถึงจะสามารถเปลี่ยนได้อีกสามครั้งนะคะ เปลี่ยนได้ เก้าสิบวันเปลี่ยนได้สามครั้งนะคะ เงื่อนไขก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ก็ ต่อมาเหตุผลนะคะที่เราอยากเปลี่ยนชื่อก็เพราะว่า คือ ช่องนี้นะคะ เราเนี่ย สร้างขึ้นมาตอนที่เราสร้างนี้เราสร้างด้วยความที่แบบว่า อ่าเร่งรีบนะคะ สร้างด้วยความที่แบบเขาเรียกว่ากระทันหันนะคะ เป็นช่วงที่แบบว่าตอนนั้นอะเพื่อนเราก็แบบ ทำช่องกันเยอะแยะมากมาย แล้วเราก็แบบว่าอยากทำบ้างนะคะ เราก็ไปถาม เพื่อนๆเรานะคะว่า ข้อดีของการทำช่องเนี่ยเป็นยังไงมีอะไรบ้าง พอเรารู้แล้วนะคะ เราก็แบบคิดแบบว่าอยากสร้างกระทันหันนะคะ ก็แบบก็เลยรีบสร้างขึ้นมา แล้วก็เลยไม่มีเวลาที่จะแบบว่าคิดชื่อก็เลยใส่ชื่อใส่ชื่ออ่าเลิฟทีวีเข้าไปนะคะ ก็คิดได้ คือตอนนั้นก็คิดได้แค่นั้นก่อน แล้วก็เลยใส่เป็นเลิฟทีวีเข้าไปนะคะ ทีนี้ก็เลยแบบ เออมา คิดดูดีๆแล้วก็เลยแบบอยากจะเปลี่ยนนะคะ อยากจะเปลี่ยนเป็นชื่อนี้นะคะ แล้วก็ อ่าเหตุผลของเรานะคะทำไมถึงต้องใช้ชื่อนี้นะคะ natnaree เนี่ย natnaree คือชื่อจริงของเรานะคะ นะคะ เราก็เลยแบบ อยากจะเอาชื่อจริงของเราเลยแหละมาใช้นะคะ มาใช้เป็นชื่อช่องนะคะ เอ่อใช้ชื่อจริงของเราจะดีกว่านะคะ natnaree ส่วน Channel ก็ อันนี้คือไม่มีอะไรนะคะ คือแบบว่าใส่แบบต่อท้ายเฉยๆนะคะ ถ้าจะแบบใส่ natnaree เฉยๆมันก็ดูยังไงยังไงอยู่เนาะก็เลยใส่ Channel ต่อท้าย Channel เรียกคนก็ใช้กันเยอะนะคะ ก็เลยอ่ะ ตามเทรนนะคะ ใส่ตามเทรนใส่ฮิตๆไปเลยนะคะ Channel ต่อท้ายให้มันดูมีนามสกุลหน่อยนะคะ ถ้าจะแบบเป็น natnaree เฉยๆมันก็ดูไม่ work เนาะโอเคก็เหตุผลก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ